มาซุ้งให้ี่ดาวปัญหาอะไรมือได้ทบกันปอกกันสองดังข้องรายการเสียไปอันบิดาค่ะฮันอยุ่ยามเดียวคงยื้อเฮอหมิน FN6 อนันนั้นก็ FN6 อันปีน้องว่าซื่อมาดีเมืองขีแต่เกียขี่ให้กลางหนือกงางเฮาวิ่งปังสางจิงใจปลดออกคงเอาไว้ บ่อขาไว้ด้วยอันยื้อหื้อมินในมื้อติมาติเลว่าเฮ็ดออกติรัสเซียกวยลืนสุดมาขีทุนย่ก็เฮ็ดทางนําไดทั้งหลายเซไตเลว่าเอาจ้ะตือเอาไว้ยื้อเบอหือมินเมียงมีกะีือมินมิกซไมินเข้ามาดีเงางุนปางัง มันเกียดขี้ให้กลางหนือกลางหาวไล้ียืไลคือเข้มเอาไว้ก่อนไหนได้เป็นอินเทียงปีนว่าปงางสร้างต่ได้เกียดขีหนือกลางหาวหาเฮือเตือโตเนอนวลปีน้องรังหลสิบสี่นั่นกูก็ได้ได้หันโดนของปีน้องว่าโดนอันไหนอยู่ในปงางสร้างเสลปล่อยออกมาเที่ยงหลายหลายจีวิ่งอันติดจับกัน ีเลขาัน่าลองต้องหนึ่งซึกมันกว่ามาตีแล้วเฮ็ดสังอยู่เจอไงนดอนอันไหนหอยหมักเสีแล้วกว่าเตียนตึก๊กหำตับนั่นสันไเตีกว่ายืเนเวียงลงในเมืองไทยเจอไนก่อไรเหมือนกันอันไหนโดนของปีน่าว่าปางสัางจึงได้ปลอ,อกคงเนี่ยมังก็ก็ดียามหันมังก็ก็ ตีไปยามหู้จักกันกัอนนั่นแหละอันไหนเจ้าไรลีอัน,นะอะไรหรน,นเปลียนอินเชียงอันหนึ่งดไดิลอลึงดไดิตึกซึกอันว่านั่นจอมหนังกาปัานเงาลายยามเดียวเปลียนกาปันอันขึ้นเยอะเทคโนโลยีเครื่องลตงดได้ยื่นใส่จุ่มนั่นจุ่มนั่นจุ่มยิบกลางกลางแล้วเมื่อโฮมตูเมียนมาภายใต้จู่ยานั่นตีเลยว่าซึกว่า อินเสียงอย่าเลยมีเครื่องขึ้นจันเอาไว้ปอขามาตัวสิตเอางาเย็นเลยว่าเอางาเย็นในขางสามสิบปีเมืองไปเหมือนกันซิตราเอาข้าอันเอาเงาเย็นนั่นตึกรเรใจกองยกตึกไรใจอกองปกลาบอยู่เจ้าในก็มีเอาไว้ สิกไดเอาคาตึ้งเลยย้อนกินเข่าสารกวนเมืองตึกไรเก็บขอนกวนเมืองตึกไรเก็บขอนโขขอนกวายขอนกูเจ๊กูลองเมื่อนางเฮาคาหู้หันก่อบนั่นแหละเอางงาเย็นหนังกันเฮาคาหันว่าซึกว่ากว่าอะไรไกลไปอะไรยาวว่าได้ปอขา,าตัวยามเดียเ๋ยวเย็นเฮียงปอันซึกมึง ลาเมืองลาวไว้ก็รู้ปีนองหูปันเนียทั้งหลายด้วยฮะเมืองลาวเขามีเครื่องอีสังแต่เขาก็ซื้อมาเมืองขีแคมบเดีก็ซื้อมาเมืองขีกว่ากว่ามากๆในตั้งข้าใจปีน้องว่าเฮาคาติแลหันว่าปอกไข่เปียงอาจุยาเมืองเคมบเดียปอกไข่เปียงอาจุยาเมืองลาวเสียนปลายหลาดว่าปอกไข่เปียงเนี่ยมันก็ไปเปียงหนึ่งก็วันดั้งนานเนี่ยจังว่าฮะป,ปีน้องว่าสิบข้าใจเสด็เฮ็ดกว่า พี่น้อ,องปันเฮียทั้งหลงเอออันใดก็ติเรียกว่าโดนคอยมากสิได้เข้าตึกก็ไรเครื่องไม่เครื่องมืออันใหญ่อันคือันสิไดเมื่อนั้นพี่น้องค่าฮู้หันอันก็ตุยก,กันฮะสิเฮาเอางําเยน่ากุมกว่าเฮ็ดสังเอปองว่าหยิบกองกลางสิอําอ่านเอาวานเอาเืองอ่านเป่เปาๆสวดๆส,ส,ส,สิ จะเอาเข้ามันถึงกว่าเดี๋ยวเมื่อเข้าไปเกิดถึงมายามเดนียวการนานกุยหา้าเฮสังเลซึกว่าปางสร้างจริงได้บพรอกคงมีถึงเครงยือเฮอมินมีถึงโดนมีถึงหลักหนักอันคืดจันเจอในละ่ะลียุยกยองเขาว่าเขามีตังคัดใจแลจังไกลเปลี่ยนมา สังเ่อว,ว่าอัมีดังขจาจอยู่หูโลหลาเหมือนจุ่มโค,โคเขียวปฏริมสูงสิได้เฮาค่ะจองเตมีมาไหลโดนจองเตมีมาไหลขึงอันยื้อเฮมินจองเดมีซึกอันไปนตินตาตึกเกียดเขวไว้หลายหมื่นกวห้า,หาปีนอนั้งหลอันนันมาอุบรองรองขึ้นเยอะเลยรองยอบย่อม ອຳໄລຍອງຊຸມແລະອຳໄລເນພະເຮົາເດັນຫັນວ່າເພື ᆫ ເດລາດໄລເຮັດໄລຍ້ອນປືວ່າເພິ່ນຕັ້ງໃສຕິເພື່ນຄັດຕລະມີປັຍຕຮົສະວປັຈົ້າຂອງພລິນຢູ່ກວ່າໂຫໂລແລະຫາລະອສີມັນຫຼກຫາຍອຳຄືຍເມສຸີສກູວນແລະກໍຍນກິນຂາດີຄນມ ลายปองเทิองลายเอาเมืองปอขามาโดยสิ้นไดเอางําเย็นอ่าปอเปลี่นกล้าเปลี่ยนข้าอีสังตีต๋ว,ว,าาตว,ว่าปีนอหูปันฮียทังไลเออเ้าข้าตีด้หันว่าปีนอว่าปางสร้างเขาได้เขาลัดตีกเขาก็มีเตี้อะไรการมาซาลาเลยสับเลียงหนีนั่น,นโดนของเขามีหา้าเขามีเออรเคอรมินตึกของเขามีหา้ามีอร ก้องกลางแต่ได้ยืดต่อสูนเอกลางเท้ามือซึกมาเราคือหมินมาหมังวันหนึ่งได้สองเขาได้ไหายลรห้าเนี่ยรายการลัดว่าเขาซื้อมาตีเมืองขีเครงยือ้อเฮอหมินอันจี้ว่า F.N.6 อันนั้นก็ F.N.6 ปีน้าตท่งไหร่เออกูก็ก็ติแเลขหันกว่าเอออันนี้ขนาดเพื่อนห้องว่าลาติเฮตต์ ข้าเจอยี่สลายเหี้สางฮางป้องปอว่ามีแางขัดใจอย์มันเป็นกว่าไรปอว่าข้านบ่ะไรเด้ยวแตาได้เปลนควนหมกักมีไรนะี่ก็มันเป็นก็นหนึ่งมันข้านเห็้หลีกลายไปปิยย๋งยาเออตามันได้อ่องจั่นมันเหมือนเปล้อนแนะ่ไม่ได้เป็นกว่าไรอยู่ห้าในบะิดาข้าก็ทัดตัวเอ้ยก้อนไหนเปิ้นเอางงาเย็น เฮาเอาเงินเย็นเฮ็ดสังแลเปิ่นบ่เป็นซื้อเฮาตึกเป็นเห็นยอบไก่อยู่ล่ะเอ๊เห็ุสังแลสิื้อได้เฮาตึกเก็บขอนย้อนเงินสางเล่าสางเล่ากว่าใต้มือเนื้อซือก็ไม่ได้เมีาก็ไม่เปลี่ยนป้อนหน้าซหนูมอจู่จูชอมจอกไล่ในเด็กว่ากันผ้าเลลิน เหมือนก้นขี่หือหมินเลยก้นขี่ชอกตินมั่นกว่ากันโมกนนานันเออในรองเทําเดี๋ยวปีหน้าั้งหลายว่ามีถึงเครื่องยือ้อคือหมิน่นยาววันเหมือนไหเพราะว่าจะมบกองกลางในซึกเทไรเขาก็มีเครื่องยือ้อคือหมินอันมนันซิมไรเมื่อสี่ปีบนมาปีหน้าขา,าดีต้องค้างเขยเอก็มี อันยือเฮมินเขายุ่มยามาเอ,อเอารักกันได้รักแข่งเขาก็ได้มีเหมือนกันกุยกาคำย่าน้พอมาตวยจุ่มยิบกองกลางไทยเอางําเย็นตีเลว่าเป็นปานเดียวกันดังปีน้องว่าพอเขาตีลาดว่าอําม,มีน้ำกัดเลยอําแกะอัมออกก้าออกข่าีสางในกอลาดลายอยู่มางก็อดียอมหักบางก็อดีมยอมหับ เออพอขำมาตัวไอ้ตับต้องออกคงได้ตีเลยว่าคึดจันคร์ึ้นกาบเอาไว้เออนั่นก็ใครมาสร้างลางสับเลรยงตัวไตใครนี้เอฟซีผู้ปั่นแียงว่าผ่านผ่านมีมีกวนในเมืองคงกลางได้อยู่ดีหย่านเพลยหย่านมันปิญหาเพยปิญหามันไล่เฮ็ดเผลย์ไล่เฮ็ดมันดังคัดใจเพลย์ดังคาดใจมันการานกุย กวนข้านได้แต่เฮามันมีในมันมีอะไรกวนใกล้ในมือในมันมีใน,น,ใน,น,ในวันตั้งนานในมันตื่นมีนอะไรอะอยู่ใน่ไร่การยิ่งยำเบื้องหนั้นหลุมหม้อเลีกลยกไร่หลุมหม้ออยู่จอมเงาไร่หลุมหม้อเฮ็ดสร้างห่างปองหลุมหม้อขับขึ้นอำหึงเตยอองเมียงอยู่กุ้ยอันไหนเขาหันเบื้องนั้นปีนอดทั้งหลายขัดใจเฮ็ดทิ เฮ็ดเตไลเตก็จาปอเฮ็ดเรียนก็ตึกไลย้อนกินข้าวสารคนเมืองใต้เมื่อนั้จุ้มสึตนั่นนะเปิ้นเอาง้ําเยนเขาก็เอาง้ําเยนค่ะเปิ้นยื้อมันเขาก็ยื้อมันกุ้ยกเขาตึกไย้อนกินข้าวคนบ้านอะมีลองขึ้นอย่างอีสังเนกันเดมจะปกกันให้ต่นให้หมอู้ตัวปอป่องใจ ป้อมปองจะได้ว่าเออมันจังเฮาเออไอ้นี่ปีนอ่านางหลายเอออันนี้ก็ติเลยว่าตกลิยนกว่าแก้มไปป้อคำมาด้วยยามเดียวเนะี่ที่เอานีา่ไมมพุ่งดาพุ่งโจเขาอ่อนหูมาได้เขา้าทตังหลายปีกุยปีนอ่านางหลายเขายังมีอีสังเทียงไหนเอไม้พุ่ง,าางตาพุ่งโจได้เนี่ยเขามี F N s i c นอันยืฮอเฮมินเมื่อสี่ปีป่วนมานั่นย้อนบูว่าเขาผิดเพียกเตียกโมกันมีคนกว่าลาดซิกมันซิกมานเอาเฮียงซิกทะเลเขาตึกหุบซิมไลดังนำเลยดังหลายไปซิมไลปลาเข่องอันยืฮอเฮมินเทียงลูกก่อนเออเปิื่นเลยเฮาเฮาเลยเปิื่นมันเปลืองกันไกลเอาไว้กับไหนหลวงหนมาสรลางเลศรับแดงหนีพี่น้องโหปันเฮียงว่า ที่ยานเรเขาเนี่ยเขามีเอกเพราะว่าเขายามหันกอน่อนเละแหละคขงก็ตึ้นมีเออเอก็ตึ้นมีจุมยิบก่อนกลางใต้เอา,งาเงําเยียนจอมเปื้อนนั่นเตะถางเดียมเรียบมีอันไหนถางไอ้ขัน่ะสูม,มีเออในเรื่อว่าวลาลาก็มีืตเออในีินาทาก็วุน่นเอา ลาดมอกาไ่ายมือหน่มาฝากปีน้องเข่าปอกขั้นได้ป้อมมีดังคัดใจป้อมเฮ็ดได้เดิมเปลี่ะนหลือไรคัดใจหลือไรเฮ็ดเต้ผัวอันโหหลือไรมีตีจุกมันเสรีเฮ็ดการใยญ่หลืเอาใจใส่ปอกขห้คอือย่างกว่าทั้งนาา่าไรหล่อ้วยปีน้องว่ามีกูเจอกูลองมีกองอันคือจันวันมือหน่มือสุคขา